ฉันคือนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์นี้มานานนานแล้ว ถ้าเดินของฉันน่ะสวยมากเลย วันนี้ฉันว่าจะไปที่ถิ่นนรกสักหน่อยนะ ขอเดินไปแบบสวยๆแล้วกันนะ นี่หนอนรก อ้าวฉันตกสวรรค์แล้วฮ้ายฮายสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map นรกกับสวรรค์นี่เลยเป็นไงเบลเลือกมาเป็นสวรรค์ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นแต่ปีศาจ <laughs> สิ่งนั้นเลยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเบลจะให้ดูท่าเดิน ท่าเดินคือแซ่บมากแม่ ด่านแรกภูมิใจเสนอก้อนน้ำแข็งโอ้ตุเย่ก้อนน้ำแข็งอันแสนเย็นเฉียบ <laughs> นี่โอ้โหลงไปแช่น้ำแข็งจนแข็งแล้วเนี่ย โอ้โห คือด่านสวยมากๆเลยนะคะแบบนี้ นี่เหมือนจะเป็นมงที่อยู่บนหัวเรามีเพื่อนเป็นนางฟ้าด้วยดูดิ นี่ไง ง่ายๆก็คือตายทุกด่านนะคะ <laughs> ไม่ต้องสืบ สีนี่คือแสบตามากเลย แต่แมปสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นปีศาจกับ นางฟ้านะ สายน้ำที่อยู่เหมือนรอบข้างๆรอบข้างๆข้างๆเราจะเป็นนรกหรือเปล่า แต่ตรงที่เราเดินเป็นสวรรค์ แต่ตอนนี้ตายหลายรอบแล้วนะฮัลโหล เราต้องสุ่มอ่ะ เดี๋ยวขอไปตรงนี้ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ้าว สลับกันสวยเลย โอ้โห หัวใจ คิมิโนโตะเลย คิมิโนโตะ <laughs> เราไม่เป็น นี่เราน่าจะห้ามโดนสีฟ้าๆนะ ใช่ไหม ถูกด้วย แล้วค่อยๆอึบไปแล้วกัน ตายได้ทุกด่านจริงๆเลยนะฉันเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้วนะ ทำไมไม่รอดสักทีนะ ค่อยๆไปแล้วกัน เอ้า สวยเลยผ่านสักที อันนี้ก็ โห ยังไม่ถึงไหนก็ตุยเย่อีกแล้วฉัน เดินแบบสวยๆไปเลยละกันนะวัยรุ่น เรียบร้อย อันนี้ก็จะเหมือนเป็นนางฟ้าใช่ไหม ที่เป็นนางฟ้าสีชมพูด้วยฮัลโหล <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นเส้นทางไปสู่สวรรค์ ขั้นตอนแรกเราก็จะเจอสวรรค์ก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติเราเลือกนรกอ่ะ เราจะไปอยู่ในแมปนรกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่น่าจะเหมือนกันนะ อันนี้เลือกมาเป็นสวรรค์ก่อนนะคะ เราก็จะมาเจอสวรรค์ก่อน เอามันต้องเลือกเหรอ โอเค นั้นเอา ต่อไปก็จะเป็น โอ้โห อันนี้น่าจะต้องเลือก มันจะมีใกล้กับไกลนะคะ อันนี้ใกล้ใช่ไหม โอเค สวยเลย อันนี้ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ ง่ายเกือบตายแล้วเพราะฉัน ตรงนี้ก็ปกติดีนะ โอเค ง่ายอยู่ โอ้ อันนี้เราจะต้องเลือกทางดีๆนะคะ โอเค ผ่านแล้ว โหเหมือนจะมีปีกนางฟ้าด้วยสวยมากๆเลยนะเนี่ย ไปเลย อันนี้ง่ายอยู่ง่ายอยู่ อันนี้เดี๋ยวทำไมมองไม่เห็นเลยวะ หรือว่า ทำไม อ๋อ สามารถดูแบบนี้ได้ สวยเลย ทำไมมองไม่เห็น ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้สักทีไอ้ด่านนั้นน่ะมันยากมากเลยนะทุกคน คือเรามองไม่เห็นน่ะ มันขาวจั๊วหมดเลยอ่ะ สวรรค์นะเนาะ อันนี้เหมือนจะเป็นเอลซ่า <laughs> เอลซ่าว่าซั่น อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ LED เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย สว่างจ้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทำไมมือชอบกดไปโดนเนี่ยฮะ ไม่ซื้อ เหมือนจะมีทั้งหมด 70 ด่านนะคะ ตอนนี้เราผ่านมาแล้ว กี่ด่านนะ เราผ่านมาแล้ว 20 ด่านนะคะ จังหวะนี้ โอเค เหลืออีกนิดหน่อย ยาวๆไป โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว ด่านนี้น่าจะคู่กับเอลซ่ามากเลยนะเนี่ย ด่านเนี้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ LED เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนไป นี่มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ปีกเราเนี่ยก็เกือบจะโดนแล้วนะเนี่ย ดีนะไม่โดน โอ้ก้อนเมฆ นุ่มมากเลยนะเนี่ย ตัวเราจุ่มลงไปเลยอะ อ้าว ตัวเย่ได้ทุกด่าน ดูฝนดีฝนข้างๆ คือเป็นสีของสวรรค์นะ แต่ถ้าเป็นข้าง โอ๊ะ อะไรเนี่ย หรือว่าอันนี้มันจะเป็นนรกเหรอ ใช่ไหม อุ้ย นี่มันแมปของนรกเหรอ นั้นเบลขอไปเปลี่ยนเป็นนรกก่อนนะ มาแล้ว เปลี่ยนเป็นนรกเรียบร้อย นรกก็ต้องคู่กับปีศาจอย่างนี้แหละ มาค่ะ ก็จะเป็นนรกก็นรกเลยนะเนี่ย โอ้โห มืดตึบน่ากลัวมาก ก็จะคล้ายๆกับสวรรค์แต่ว่ามันจะมืดแล้วน่ากลัวกว่านะ เหมือนว่ารูปบันทึกจะเป็นปีศาจนะ ส่วนสวรรค์ก็จะเป็นไอ้นั่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอ้า ห้ามโดนไอ้อะไรอะ แท่งลาวาเหรอ ใช่ไหม ห้ามโดน โอเค ได้ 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 ได้อยู่ไป ค่อยๆอึบไป สวย อันนี้ก็ให้เราปีนนะฮะ แล้วก็นี่สวยเลย อันนี้ก็เลือกเหรอ เราใช้เทคนิคหน่อย โอ้โห ยังไม่ทันได้ใช้เลย อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ้า ตัวเย่อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย มันสลับกันนะ ต้องเป็นอันนี้ สวยเลย อันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ มันมืดตึบเลย โอ้ ทำไมมือชอบไปโดน โอ้ มีแท่งลาวาด้วย ต้องระวังนะคะ มันมีแท่งลาวาด้วย <laughs> ใครเอาลาวามาโลนแถวนี้เนี่ย ค่อยๆดึบไปจะเป็นการดีมากเลย เหมือนว่าข้างหน้าของเรานะคะ จะเป็น ให้เลือกปะ หรือว่าไปได้ทุกอัน เอ๊ะ หรือว่าไปได้ทุกอันวะ เอ้า เดี๋ยว ไปได้ทุกอันเหรอ เอ้า อย่างนี้เหรอ ไหนดูดิไปได้ทุกอันวะ เอ้า ก็ไปได้ทุกอันนี่ <laughs> ไม่ต้องเลือกนะ อันนี้ห้ามโดนเลเซอร์นะฮะ โอเคได้เลย ไม่โดนก็ไม่โดน สวย เป็นด่านที่ไม่ตาย นรกมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ ค่อยๆอึบไปดีกว่า ตึ๊บ อึบ อีกนิด อีกนิด สวยเลย อันนี้ก็จะเหมือนสวรรค์เลย แต่ว่ามันจะเป็นรูปปีศาจนะ <laughs> เหมือนกัน ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง โห นี่มันเรืองแสงมากเลยนะเนี่ย ก็เป็นแมป obby ที่ ค่อนข้างสร้างมาดีเลยนะ ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถามว่าแต่ละด่านมันง่ายไหมก็ง่ายแหละ แต่ เบลตายทุกด่านเลย <laughs> เพราะว่าเล่นไม่เก่ง <laughs> ก็สวยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เกม เอ้ย ทิ้งลิงก์ด่านไว้ให้นะคะ ใต้ description ได้แหละ ว้าว สวยเลย อันนี้ หู เหมือนจะเป็น ที่มันอยู่ตรงสุสานอะ ไอหลุม ไออะไรนะ มันเรียกว่าอะไรอะ ไม้กางเขน แต่ว่ามันจะเป็นของหลุมในสุสานอะ นั่นแหละ <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นเขาวงกตปะ เดี๋ยวค่อยๆหาก่อน ไปทางไหน เอ้า ทางนี้ตันเหรอ เอ้า ทางนี้ตัน หลังจากที่หามาเนิ่นนานก็เจอสักทีทางออกเนี่ย อันนี้มันสามเหลี่ยม แต่ว่าน่ากลัวอยู่นะ ดูดิ หู อันนี้อะไร ห้ามโดนเหรอ ทำไมไปไม่ได้อะ ค่อยๆไป เราจะต้องค่อยๆกระดึบไปนะ เดี๋ยวตุยเย่ก่อน อึ๊บ โอ้โห เกือบตุย นี่มันคล้ายๆ โอ้ย นี่มันคล้ายๆไอ้ปอกแขน เอ้ย ปอกหัวไอ้นั่นน่ะ อ้าว ตุยเย่ ไอ้นั่นน่ะ ของที่เขาจะใส่คอใช่ไหม จะเป็น โอ้โห ตายรัวๆเลยฉัน เป็นห้องอะไรนะ ยมบาลบ้านนั่นแหละ ในนรกอะ น่ากลัวมากเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ้า ไอ้บ้าเอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะ คือมันง่ายแต่คือ เบลตายทุกด่านเลยค่ะ <laughs> มันง่ายจริงๆ อันนี้จริงๆนะมันง่ายแต่ คือเล่นไม่เก่งไงก็เลยนั่นแหละ อย่างที่เห็น แต่นรกก็เดินเหมือนสวรรค์เลยนะ เดินสวยๆ โกโก้แบบนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็จะง่ายอยู่นิดนึง โอเค สวยสวยสวย ไปเรื่อยๆเลยยาวๆแล้วตอน โห อันนี้ยากหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ เฮ้ย ทางข้างหน้า เหมือนว่า ค่ะข้างหน้านี้เหมือนว่าอ้าว เฮ้ย เหมือนว่าเขาจะให้เราเลือกนะว่าจะไปสวรรค์หรือนรก เราใส่นรกเราก็ต้องไปนรกสิเธอ ไปนรกดีกว่า อ้าว นี่ไง หรือว่าเลือกสวรรค์หรือนรกก็ได้ นี่ไงมันก็จะมีแบ่งคนละครึ่ง โอ้โห ตอนนี้ใช้โครงการคนละครึ่งไปก่อนนะ นรกกับสวรรค์เนี่ย ขนาดนรกกับสวรรค์ยังต้องใช้คนคนละครึ่งเลย หลังจากที่เราผ่านเมื่อกี้มาได้เราก็จะเจอกับสวรรค์ อย่าบอกว่าสลับกับนรกคนละครึ่งอีกแล้ว นี่ก็น้ำแข็งเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนไป น้ำข้างล่างนี่ทำไมโดนไม่ได้อะฮะ เป็นน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอ สวรรค์ อันนี้เลือกอะไร เอ้า อ๋อ ห้ามเลือกผิดใช่ไหม อันนี้ อ๋อ น่าจะเป็นสีแดง อ้าว ไม่ใช่ สีม่วง สีม่วง อันนี้น่าจะเป็นสีชมพู อันนี้อ่ะ สีชมพู โอเค สวยเลย อันนี้ก็แบ่งคนละครึ่งกันเหมือนเดิมนะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสวรรค์ ขวามือก็จะเป็นนรก อันนี้ก็จะเป็นสวรรค์เป็นปีกของนางฟ้า สวยมากเลย ค่อยๆอึบ ค่อยๆอึบ ตกสวรรค์ นี่มันก็จะเป็นลาวาเหมือนเคย ที่นี่มัน ว่าน่ากลัวอยู่นะคะ <laughs> หนูว่ามันน่ากลัวอยู่ อันนี้ก็จะเป็นไฟ LED เหมือนเคย ก็อันนี้ก็ปีนไปเรื่อยๆ น่าจะไม่ตกหรอกมั้ง เอ้า โห อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นนิ้ว <laughs> จริงด้วย พอด่านนี้จบมันก็จะเป็นด่านนรก พอด่านสวรรค์จบก็เป็นด่านนรกอะไรแบบเนี้ย มันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆ โห มีควันอะไรออกมาข้างๆด้วยเปลวไฟเหรอ อุ้ย ว้าว นี่มันถ้ำของนรกชัดเลย อุ้ย ใครปิดไฟอะคะ ฮัลโหล <laughs> ทำไมนรกไม่จ่ายค่าไฟเนี่ย อ๋อ ใช้แสงของลาวาเอาอย่างเนี้ยปะ คือค่อยๆดึกไป สวย เอาจริงปะ ตายแทบทุกด่านเลยอะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ตัดเอาแต่ตอนที่ยังไม่ตายดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆผลึกคริสตัลปะ แต่เป็นของนรก ผ่านแล้วนี่ไง โอเคเลย ต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ค่อยๆอึบไปดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นหลอด LED ฉบับนรก มีแบบสวรรค์แล้วก็นรกนะคะ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลย โอ้โห ตายทุกด่านจริงๆเลยฉันเนี่ย อันนี้ อ๋อ ก็จะเป็นปกติใช่ไหม กระโดด ผ่าน อย่างนี้แหละ โอเค ต่อไปก็ด่านรถไฟ จบแล้ว ไปเลย อู้ นี่มัน เฮ้ย ออกมาแล้วก็เจอสวรรค์เลยอ่ะ ดูดิ สวยมากเลย ดูดิ อันนี้เขาก็จะแบ่งเลยนะว่าไหนเป็นสวรรค์ไหนเป็นนรก แต่เราก็ไปได้ทั้งสองอันนะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นของนรก โอ้โห แต่งตัวแซ่บมากเลย อันนี้ก็สวรรค์นะคะ ก็เคยแต่งไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็จะมีรูปหน้าให้เปลี่ยนด้วย แล้วก็จะเป็น ยมทูต <laughs> ของนรกก็เป็นยมทูตนี่แหละ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ปีก เปลี่ยนสีปีกได้ด้วย คือดี อันนี้ก็เป็นที่นั่งแบบสบาย ชิวๆ นรกมีผมให้เลือกด้วยอ่ะ โห หน้าหายไปเลย ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย มา สวรรค์กับนรกก็เหมือนเหมือนกัน แล้วแต่คนอยากจะไปใช่ไหมเธอ